สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์ลูกปัดมิตซูสายเปย์เช่นเดิมนะคะ วันนี้ก็จะแปลกตานิดหนึ่งนะคะ ลูกปัดก็มาในชุดยูนิฟอร์มนะคะ วันนี้ลูกปัดพามาแนะนำโชว์รูมที่ลูกปัดอยู่นะคะ โชว์รูมอยู่ที่ถนนรามอินทราติดกับห้างแฟชั่นไอแลนด์นะคะ อยู่ตรงรามอินทรากม.10 ค่ะลูกค้าอยู่ติดริมถนนใหญ่เลยนะคะ วันนี้ก็จะมาพาชมบรรยากาศโชว์รูมกันบ้างนะคะ หลังจากที่ลูกค้าดูลูกปัดตามสถานที่ต่างๆ วันนี้มาดูกันที่โชว์รูมบ้างนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวนี้ลูกปัดจะพามาดูโชว์รูมนะคะ เดี๋ยวอันดับแรกเบื้องต้นลูกปัดพามาคุยกับเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการก่อนนะคะ จะมีการแนะนำการเอานำรถเข้าศูนย์ค่ะ เพราะว่าศูนย์บริการของลูกปัดเนี่ยเปิดทุกวันนะคะ วันอาทิตย์ก็เปิดนะคะ มาค่ะ มาพบกันค่ะ คุณทัศนีนะคะ เป็นผู้จัดการศูนย์ของที่นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันทัศนีผู้จัดการศูนย์มิตซูเซโคย่านะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ครอบครัวมิตซูเซโคย่าของเรานะคะ ศูนย์บริการมิตซูเซโคย่าของเราจะเปิดทำการทุกวันนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ เปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงครึ่งนะคะ ถ้ายังไงก็สำหรับลูกค้าที่นัดหมายล่วงหน้านะคะ จะได้ส่วนลดค่าอะไหล่ 10% นะคะ แล้วก็ของเรามีการดูแลลูกค้าที่ออกรถที่เราไม่ว่าจะอยู่ที่ต่างจังหวัด ก็สามารถโทรมาปรึกษาแล้วก็ทางเราให้คำแนะนำได้นะคะ
ได้
เนาะ
โอเคค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยววันนี้ลูกปัดจะมีรถมารีวิวถึง 3 คันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรถด้านล่างกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรถไทรทันตอนเดียว 4 Wheel รถเดิมๆที่ยังไม่ได้แต่งกันนะคะ ว่ารถก่อนแต่งเนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบไหนประมาณไหนไปค่ะ ลูกปัดพาไปดูค่ะ ค่ะ รถเดิมๆที่ยังไม่ได้แต่งนะคะ จะเป็นล้อกระทะแบบนี้นะคะ ล้อกระทะขอบ 16 นะคะ แล้วก็รถเนี่ยจะไม่ได้มีบันไดข้างมานะคะ จะเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ พวกกันสาดเบ้ามืออะไรก็จะไม่มีจะเรียบๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ลูกปัดใส่กระบะ liner ให้แล้วนะคะ ปกติจะไม่มีกระบะ liner มานะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะไม่ได้มีบันได เขาเรียกว่ากันชนหลังมาค่ะ จะเป็นรถเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยรถเดิมๆที่ยังไม่ได้แต่งหน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ และเดี๋ยวเราไปดูคันที่แต่งแล้วว่าลูกปัดจะแปลงโฉมไปเป็นแบบไหนค่ะ ไปดูกันค่ะ ค่ะ วันนี้ลูกปัดก็แต่งลูกแฝดของลูกปัดนะคะ 2 คันเลย คันนี้แต่งเสร็จแล้วพร้อมส่งมอบนะคะ 2 คันนี้จะไปส่งมอบที่จังหวัดอุดรธานีกับจังหวัดสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 2 คันนี้ลูกปัดแต่งอะไรไปบ้างนะคะ 2 คันนี้ค่อนข้างแต่งเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวลูกปัดจะพามาดูภายในและภายนอกนะคะ ไปค่ะ ไปดูกันค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าวันนี้ลูกปัดแต่งอะไรให้รถคันนี้บ้างนะคะ เรามาเริ่มกันจากด้านหน้าก่อนนะคะ ด้านหน้าเนี่ยลูกปัดใส่เป็นชุดกันชนหน้าเหล็กให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ชุดกันชนหน้าคันนี้รองรับการใส่วินนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดอยากใส่วินสามารถใส่วินตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ ใส่ไฟสปอตไลท์คู่หน้าด้วยนะคะ แล้วก็ใส่เป็นตัวโลโก้ไททันสปอร์ตด้านหน้านะคะ ไฟสปอตไลท์อันนี้เหมาะสำหรับเข้าสวนเข้าไร่เข้าป่าไฟจะสว่างมากนะคะ แล้วก็ชุด กันชนหน้าเนี่ยจะมีไฟตัดหมอกให้ลูกค้านะคะ รถเดิมๆมาจะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวให้นะคะ แล้วก็มีครอบไฟหน้าสีดำแบบนี้นะคะ มีตัวโลโก้ไททันสีแดงตัดแดงตรงนี้นะคะ หล่อมากเลยค่ะ แล้วก็มาด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นซุ้มล้อจาก Mitsubishi Motor ของแท้นะคะ แล้วก็จะเป็น แม็กและยางนะคะ แม็กและยางนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าต้องการเป็นยางลายไหน แม็กแบบไหน ก็แจ้งลูกปัดมานะคะ แล้วก็ตัวสติกเกอร์ด้านข้างรถนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกลายได้ มีลายให้เลือกถึง 24 ลาย และก็สามารถเปลี่ยนจากตัวหนังสือหรือใส่เพิ่มเติมตรงไหนเข้าไปได้นะคะ อย่างเช่นคันนี้ก็เปลี่ยนแปลงตัวสติกเกอร์นะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือบันไดข้างหล่อๆแบบนี้เลย เพราะว่าจริงๆแล้วรถค่อนข้างสูงมากค่ะ ถ้าเราไม่ใส่บันไดข้างเราจะขึ้นรถไม่ได้นะคะ ขึ้นลำบากมากนะคะ แล้วก็ตัวคิ้วกันสาดค่ะ เบ้ามือจับค่ะนะคะ แล้วก็ลูกปัดคันนี้ติดไฟด้านบนหลังคาด้วยนะคะ เป็นไฟสปอตไลท์นะคะ เราก็มาดูด้านข้างนะคะ คันนี้ก็ใส่เป็น roll bar นะคะ แต่ว่าคันนี้ไม่ได้ใส่ rack roll bar เพราะว่าลูกค้าจะเอาไปบรรทุกของสูงอะค่ะ เลยไม่ได้ใส่ rack มานะคะ แต่ถ้าเราจะใส่ rack roll bar ก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะคะ แล้วก็ตัวด้านหลังค่ะ ก็จะเป็นครอบไฟท้ายนะคะ ครอบไฟท้ายสีดำตัดกับตัวสีขาวนะคะ ไททันตอนเดียวของเราเนี่ยจะเป็น 4x4 มีระบบ diff lock ให้นะคะ นะคะ แล้วก็ตัวกันชนท้ายของเราก็จะเป็นเหล็ก กันชนท้ายเหล็กค่อนข้างจะแข็งแรง ใส่ชุดลากจูง สามารถลากจูงได้นะคะ มีชุดจูงหูลากสีแดงแบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้าจะใส่ชุดลากจูงก็สามารถติดลูกบอลหรือว่าติดปากนกแก้วเพิ่มได้นะคะ รอบๆคันของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้กระบะ liner ก็ใส่ให้เรียบร้อย ชุดกันชนหน้าของเดิมปัดถอดคืนเก็บให้ลูกค้านะคะ อยู่ท้ายรถแบบนี้เนาะโอเคค่ะ รอบๆคันปัดก็จะแต่งประมาณนี้ แล้วคันนี้พิเศษสุดด้านในก็จัดเต็มเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะ ค่ะ ก็มาดูภายในของคันนี้นะคะ ที่ลูกปัดติดตั้งให้ลูกค้านะคะ คันนี้ลูกค้าสั่งติดตั้งหน้าจอเพิ่มนะคะ เป็นจอ Android นะคะ สามารถเล่น YouTube ใช้ Google Map หรือว่าเล่นแอปพลิเคชันโทรศัพท์ผ่านหน้าจอได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้หน้าจอแบบนี้ก็สามารถแจ้งลูกปัดได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้อีกอย่างหนึ่งที่เราทำเพิ่มก็คือจะเป็นในชุดของกุญแจรีโมทค่ะ เพราะว่า รถไทรทันตอนเดียว 4 Wheel ของเราเนี่ยจะเป็นกุญแจธรรมดานะคะ แบบไขล็อกเปิดปิดรถนะคะ แต่ว่าคันนี้ได้สั่งติดตั้งกุญแจรีโมทเพิ่มนะคะ ภายในรถของเราพอเปลี่ยนหน้าจอแล้วดูแบบหรูหราไปเลยนะคะ ด้านในของเราก็จะเป็นเบาะหนังแบบนี้นะคะ ตัวตอนเดียวของเราเป็นเบาะหนังนะคะ นี่ค่ะระบบตัว 4 Wheel ก็จะเป็นตัวแบบนี้นะคะ ตัวการใช้เกียร์ 4 Wheel นะคะ จะเป็น 2H 4H แล้วก็ 4L นะคะ ลูกค้าท่านใดอยากได้จอแบบนี้อยากใส่กุญแจรีโมทเพิ่มแบบนี้ก็สามารถแจ้งลูกปัดได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้ลูกปัดก็ได้รีวิวรถรอบคันเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ ติดต่อลูกปัดมาได้ รถลูกปัดเนี่ยมีเป็นเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ 659,000 บาท เป็นราคาสีขาวนะคะ สีบรอนซ์เงินอยู่ที่ 666,000 บาทค่ะ ส่วนเกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ 704,000 บาทค่ะ เป็นราคาสีขาวนะคะ ราคาสีบรอนซ์เงินอยู่ที่ 711,000 บาทค่ะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% ด้วยนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ 5% ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจรถไทรทันตอนเดียว 4 Wheel โทรหาลูกปัดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0816414576 ค่ะ ยังไงลูกปัดรบกวนลูกค้าฝากกดติดตามช่องลูกปัดด้วยนะคะ ช่องเซลล์ลูกปัดมิตซูสายเปย์ค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวลูกปัดจะมีรีวิวรถคันอื่นๆ ลงเรื่อยๆนะคะ ยังไงวันนี้ลูกปัดขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ